สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะฮะตอนนี้เป็นช่วงกิจกรรมเล่นมุกแล้วนะคนที่ผ่านคัดเลือกเข้ารอบของเรานะครับในเช้าวันนี้นะครับสำหรับบ่ายๆของวันศุกร์ตรงนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีกว่าๆด้วยตรงนี้นะครับกับ สิบสอง วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับเป็นหนุ่มน้อยนะครับนะฮะเป็นเด็กเล็กที่หนีโรงเรียนมาหนีคุณครูมาไม่ยอมไปโรงเรียนด้วยนะครับวันนี้ นะครับสวัสดีครับน้องแสบเลิฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อ่ะสวัสดีครับน้องแสบเลิฟครับน้องแสบเลิฟเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จันครับ
จันทบุรี
เปล่าครับ จันไร
เออนะฮะฟังจากน้ำเสียงแล้วจริงๆเป็นเด็กข้างบ้านพี่นะครับคุณคุณแม่ทำงานเป็นกะใช่ไหมฮะกะเช้าหรือกะเย็นครับ
กะหรี่ครับ
คุณพ่อนี่ได้ข่าวว่าทำงานเกี่ยวกับเออ เป็นทำงานสายการบินเป็นคนขับเครื่องบินเลยครับ
เปล่าครับ ขายแมลงทอดครับ
นะพูดถึงน้องสาวเราสักหน่อยนะครับน้องสาวเรานี่เป็นเป็นเป็นคนยังไงฮะน้องสาวเราครับ
อพอครับ
เป็นคนอพอเป็นคนอาภัพ
เปล่าครับ เอาพระ
มันจะเอาพระทำไมวะเนี่ยเอาเนนมั้ง อ่าน้องแสบแล้วครับคุณคุณคุณแม่ชื่ออะไรครับคุณแม่
อับครับ
อภัสรา
เปล่าครับ อับปรี
เป็นลูกเวร อ่าแล้วคุณพ่อฮะคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเนครับ
เนรมิต
เปล่าครับ เนรคุณ
<laughs> ลูกนี่มันจะจันไรไปถึงไหนวะ เอ้ยแล้วเราชื่ออะไรฮะน้องแสบครับ
ชื่อการครับ
อ๋อน้องการการอะไรฮะ เอ้ยไม่ได้เตรียมแม่งเออแดกเลย <laughs> โอเคโอเคน้องมิ้นเอาแค่นั้นก็พอแล้ว